อันนี้เนาะคือผักกาดน้อยเฮาจิเอาไปคั้นเป็นส้มผักเอาไว้กินดนเนาะ แล้วอันที่ขาดบ่ได้อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งมาเมื่อๆมันจึงเฮ็ดเธออัน ผักกาดเฮาส้มแบบส้มแซ่บๆหั้นนะทุกคน บัดนี้เฮาก็คั้นให้มันเข้ากันเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ สบายดี
สบายดี
สบายดียามแลงเด้อมื้อนี้โนกาพาทุกคนมาลงสวนคือเก่าเนาะจิพา เอฟ ซี เฮามาเก็บผักกาดน้อยเนาะมื้อนี้เก็บผักกาดน้อยเอาไปเฮ็ดคั้นส้มหรือว่าไปเฮ็ดส้มผักกาดหั้นนะเฮาไปคั้นปะไว้กินดนเนาะนานผักกาดน้อยอยู่ทางด้านเน้อพุ่นเห็นเขียวๆอ้อเหยาะนิดนึงค่ะเนาะนกกับหลานก็เลยว่าจีพาเดียวมาเก็บเอาไปเฮ็ดคั้นส้มหั้นนะเนาะปะเฮาไปเก็บผักกาดนำกันเลย อันนี้ก็คือกระต่ายจะเอามาเสิร์ฟผักกาดนะเนาะ อันนี้ก็คือหนานผักกาดน้อยหรือว่าซื้อผักกาดตีนหมี่เนาะเฮาจิเก็บไปคั้นส้มมื้อนี้ค่ะนะพอดีว่าอีแม่เศร้าบอกว่าเฮ้อมาย้อนเอาแต่ต้นมันเยอะๆเนาะเพราะว่ามันขึ้นหลายโพดและต้นมันที่แล้วมันเยอะบ่ได้ค่ะนะก็เลยว่าจิมาย้อนเอาไปเฮ็ดผักกาดส้มไว้กินดนเนาะ รสชาติของผักกาดอันนี้ก็คิ้วๆหึนๆ ถ้าว่าเฮากินตอนดิบเนาะนี่ อันนี้ผักกาดตีนหมี่ เฮาจิย้อนเอาแต่ต้นเยอะๆไปเฮ็ดผักกาดส้มไว้เนาะ ต้นเยอะๆแบบนี้ ส้มผักกาดน้อยนี้ แซ่บสุดยอดเลยเนาะทุกคน เวลาเฮาเฮ็ดให้มันส้มๆแล้วเฮาก็เอาไปโจ้เซอร์ แจ่วบอง โจ้ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่วบองปลาเค็ม แซ่บสุดยอดเลยหากวันนี้เฮาก็จิเด็ดออกเนาะ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้เฮ้อมันแห้วแล้วเฮาก็จึงเอาไปคั่นส้มต่อ เฮาลอกมาแล้วเฮาก็จิเด็ดหากมันออกก่อน ผักมีบ้องแมนผักปลอดสารพิษเนาะ <laughs> บ่ได้เสิร์ฟปุ๋ยอะไรเฮาเสิร์ฟฝุ่นคอกแล้วแล้วนะฝุ่นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควาย อันนี้เนาะทุกคนผักกาด ผักกาดตีนหมี่หรือว่าผักกาดขิว ซ้ำนี่ก็พอเลยเนาะทุกคนเอาไปคั่นผักกาดส้มไม่กินเนาะเพราะว่ากันว่าเฮาคั่นหลายเฮาบ่ทันกินหมดหั้นน่ะมันก็จิส้มเฮงเพราะฉะนั้นเฮามาเก็บเอาเทื่อละน้อยไปตากแดดแล้วก็ไปคั่นปะไว้เนาะพอดีกินหมดแล้วก็มาคั่นอีกอะนะทุกคน อันนี้นกกาจีพอซ้ำนี้ก่อนเนาะสำหรับผักกาดไปคั่นส้มบัดนี้เฮาก็เกียมเอาผักกาดไปตากแดดแล้วมื้ออื่นเฮาจึงมาคั่นน้ำเดียวเนาะ <laughs> ผักกาดนี่เฮากาจีเอาตากปะไว้นี่ก็เนาะมื้ออื่นจีมาเก็บเอาไปคั่นส้มมันนะทุกคนตอนนี้ฮั่นเฮาบ่ท่าล้างบ่ท่าอันเลยดอกเนาะมีแต่บ้านเฮาจะไปคั่นผักกาดส้มนะเฮาจึงล้างเอา แล้วแล้วเนาะตากผักกาดมีแต่เราถ้าเฮอมันแห้งแล้วก็จึงมาเอาไปคั่นผักกาดส้มเนาะ เช้ามื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงอากาศเย็นเย็นเนาะทุกคน สังเกตเบิ่งแต่เบอร์มึกอึอยู่ทางหลังเนาะนิ่งแท้นิ่งว่านกกาจิพาทุกคนเนาะมาเอาอันผักกาดที่เฮาตากไว้เฮอมันนั่นแห้วหั่นน่ะไปคั่นผักกาดส้มเนาะมื้อนี้ไปเฮาไปเบิ่งผักกาดนำกันเลยว่ามันสิเป็นแนวเลยมันสิแห้วหลายแล้วบ่หั่นน่ะเนาะ อันนั้นก็คือผักกาดที่นกมาตากปะไว้เฮ้อมันแห้วเนาะ ก็ถือว่าแห้วพอสมควรนะ <laughs> อันนี้เนาะคือผักกาดน้อยเฮาจิเอาไปคั่นเป็นส้มผักเอาไว้กินดนเนาะ มาจะเก็บใส่เลย กำลังเหี่ยวๆแหละ มีแต่เฮากะเกียมเอา ไปล้างน้ำอีก โอ้ยหนาวแฮง เสียงขวกเริ่มหนาวแล้ว พอดีได้กำเยอะเติมเนาะแน่ไปล้างน้ำต่อแล้วก็เคี่ยมคั่นเลย ทุกคนสังเกตเห็นบ่ดังนกจีแดงหมดเลย หนาวแฮงเนาะไปเกี่ยมเอาผักเฮาไปคั่นส้มเนาะ หนาวหนาวต่อมาเฮากะจีมา ซ้อมเอาเป็นต้นงามๆเนาะ เบอร์เหลืองๆในนี้ก็เอาทิ่มเลยอันนี้คือเบอร์เหลืองมันเนาะ เฮาบ่เอาอันนี้ เฮาจะเอาตัวนี้ ล้างก่อน เฮาล้างสะอาดแนวนี้แล้วก็เกียมเอามาคั่นส้มเลยเนาะตอนนี้น้ำผักกาดเฮาก็เริ่มออกหลายเลยเนาะย่องให้ผักมันยอบเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนี่ย บัดนี้เฮาก็จิมาล้างน้ำมัน อันนี้หันยังบ่ได้เด้อเราต้องได้ล้างอีก เวลาเราล้างเธอน้ำผักกาดน้ำอันเขียวๆมันออกแล้วเราเอาไปเอ็ดส้มไว้มันจึงบ่เหม็นเนาะทุกคนมันจึงส้มแซ่บแซ่บ เนี่ย สองน้ำกันน่าจะพอแล้วเนาะ แต่ว่านกจีล้างสามน้ำซะเนาะมันยังเขียวๆอยู่ หลังจากที่เราล้างสามน้ำแล้วแล้วนกกะจิเอาเกลือเซอร์เลยเนาะบัดนี้ เนี่ย อันนี้คือเกลือที่เราจีมาเซอร์อัน ผักกาดส้มของเราเฮ้อมันส้ม เซอร์หลายหน่อยนึงเนาะ แล้วอันที่ขาดบ่ได้อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งมาเมื่อเมื่อ มันจึงเฮ็ดเธออัน ผักกาดเฮาส้มแบบส้มแซ่บๆหั้นนะทุกคน บัดนี้เฮาก็คั่นให้มันเข้ากันเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ข้าวเหนียวนี่ถ้าเฮาบ่อยากเสิร์ฟเป็นเม็ดนี่ก็ได้เนาะเฮาจะเสิร์ฟน้ำเข้ามานะ เสิร์ฟน้ำเข้ามานี่ก็ส้มไวคือกันเนาะ อันนี้คือ ส้มผักกาดหรือว่าผักกาดส้มนั่นเอง <laughs> ส้มผักกาดน้อยเนาะทุกคนเวลาเฮ็ดเธอมันส้มแล้วก็เอามาโจ้เซอร์อันข้าวเหนียวนี่แหละโจ้เซอร์ข้าวเหนียวโจ้เซอร์อัน เจ้าปลาเค็มมันนะอุ้ยแซ่บสุดยอดเลย ถ้าเฮาคั่นเธอแม่กำกินเนาะเฮาก็จะคั่นเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่คั่นเธอมีแต่มันตายเป็นแบบนี้เฮาจะบ่ปะเฮามันส้มแล้วเฮาก็จิบ่เซอร์เข้าเนาะคันว่าผู้เหลืออยู่กำหั้นน่ะเขาเจ้าจึงเอิ้นว่าผักกาดส้มแม่กำหั้นน่ะมันยังเขียวๆอยู่เนาะ หลังจากคั่นแล้วแล้วนกกะจิมาเซอร์กล่องอันนี้ไว้เนาะเซอร์ไว้ประมาณ สองสามมื้อแล้วกะส้มแล้วก็เป็นกินแล้ว นี่จ้าส้มผักกาดน้อย ผักกาดตีนหมี เฮาจิคั่นกินเทื่อน้อยเนาะคั่นไว้หลายนี่ย้านมันจิส้มโพดเด้จีบ่ทันกินหั้นนะ เอ๊ะแล้วละเด้อทุกคน <laughs> อันนี้คือส้มผักกาดน้อยเนาะฝีมือนกเองเด้อ <laughs> อันนี้เนาะทุกคนคือส้มผักกาดน้อยหรือว่าส้มผักกาดตีนหมี่ของนกเนาะที่เฮามาคั่นไว้มื้อนี้ หน้าตามันกะจีออกมาประมาณนี้เนาะ <laughs> มีแต่ป้าไว้สองสามมื้อเฮ้อมันส้มแล้วก็เอามากินได้เลยแล้วเนาะสำหรับวิดีโอนี้นกกาจะเอาซ้ำนี้ก่อนแล้วพบกับนกในวิดีโอต่อไปเด้อขอบเจอ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของสาวเสียงขวางเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมีอันเลอบ่เข้าเจอกะเขียนลงที่คอมเมนต์เนาะแล้วนกกาจิมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ของเราเบิดทุกคนเลย <laughs> สำหรับวิดีโอนี้เนาะนกก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย